ค่ะ
เออตื่นแล้วชัยโยเร็ว ชัยโย
ใส่กางเกงน่ารักบ่
<laughs> ตื่นแล้วครับ
น่านง่าย
ผมได้กี่วันแล้วบอกพี่ๆสิ ผมได้กี่วันแล้ว ผมได้8 วันครับผม
อืม
ผมได้8 วันครับผมเย่ตื่นแล้วครับผมกินนมกันครับผม3 ชั่วโมงแล้วครับผม นอนต่อกันเด้อ
เสียงหมาเห่ามายังบ่ได้สนใจ
มาดูทุกวันหมั่นเกี้ยวเขาหมั่นเกี้ยวหนูอ่ะลูกเขาหมั่นเกี้ยวหนูอ่ะ หนูกินนมไหม หนึ่งจอง จำไปกินนมกันเอามา ได้กินนมแล้วได้กินนมแล้วเดี๋ยวแม่อุ้มดีๆก่อน โอเค อ่ะหนึ่งสองจ้ำ หนึ่งสองจ้ำเอา หนึ่งสองจ้ำเร็ว
ไม่หิวอยู่ <laughs> ไม่ตื่นไม่อยากตื่น มันนี่ชาแนล
เขาก็สิขาแรงของเขาบัดนี้ เขาเมื่อยเขาก็สิพี่ของเขาบัดนี้ข้อแข็งเขาเดียว
FC นะว่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องย่าสวัสดีค่ะ
เก่งเขาเดียว
สวัสดีค่ะแม่ยังเจ็บแผลอยู่ไหมเจ็บอยู่ค่ะ เจ็บแต่ว่าทนได้
เดี๋ยวต้องแปลงบ่
เมื่อคืนเขาตื่นปั๊มนมตอนไหนตี 5
กี่6 โมงแล้ว
ตี
6 โมงนั่นแหละ
5ตี 5มันยังมืดอยู่
เขายังดูอยู่เลยว่าให้จะให้ลูกตื่น9 โมง8 โมงให้มาอาบน้ำเขายังตั้งเวลาปลุกอยู่เลย เขาตั้งมา8 โมงครึ่งแต่เขาตื่นมา8 โมง
เปิดแผลแล้วยังเขาต้องเปิดกี่วันนะตัวเอง หาหมอวันที่เท่าไหร่
เจ็ดหรือเปล่า
น้องเบียร์จะมาหาวันไหน
ตะกี้หาหมอวันที่เขาไปหาหมอวันที่เท่าไหร่ตะกี้
วันที่อะไร
สองบ่สามแม่นบ่
วันจันทร์
วันนี้วันอะไร
2 วันหลังวันที่ 2
มื้อนี้วันพุธ
อีก2 วันเปิดแผล ได้
วันศุกร์
อีก2 วันเปิดแผลได้
แล้วพี่เลี้ยงไหมคะ
แต่เดือนกับวันที่ก็หลงหน้าหลงหลัง
ก็ยังว่าแตะหมู่ข่อยก็สี่คนก็เต็มห้องแล้วสิมาเอาพี่เลี้ยงหยัง
ค่าใช้จ่ายหมดเยอะไหมเอาของ
ตุกข่อยเลี้ยง
พี่จะเอาค่าใช้จ่ายเรื่องอะไร
ของอะไรก่อน
ตุกข่อยก็ญาติกันอยู่นี่
พี่เอาค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรหนูจะได้บอกถูกเพราะมันหลายค่าใช้จ่ายมาก
เอาตั้งแต่รวมมันนะ
มีลูกแบบไหนวูซิเบิร์ด400,000ได้หนูว่า
แล้ว วันนั้นเราคิดไว้เท่าไหร่วะ
ถ้าแบบนับทั้งเบิดทั้งมวล
วันนั้นเขาคิดเท่าไหร่วะ
อุ้ยกายเลยกูว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเขาไม่ให้นอนนะลูก
อันนี้ขนาดของไม่ค่อยได้ซื้อนะสปอนเข้าหมด
ยายให้ออกกำลังกายครับ ไม่ได้ให้นอนนะครับ
เนี่ยขนาด
ถ้าซื้อของเนี่ยยังไงก็มี400,000 500,000ขึ้น
ฮะ
5วันนั้น
ถ้านอ
เฉพาะตรงนั้นนะ
น
ไม่รวมผ่า
เออถ้าบวกค่าคลอดผ่าคลอดไปแล้วก็บวกของทุกอย่างในห้องไปถ้าได้ซื้อเองหมดอะ
ไม่ให้นอนนะครับให้ออกกำลังกายครับวิ่งครับ ให้ออกกำลังกาย
เกือบ500,000มั้ง
ออกกำลังกายครับ
<laughs> จริง
ถ้าโอ้ยยังไม่รวมสเต็มเซลล์อีก
ห้าคุณแล้ว
ๆเออสเต็มเซลล์อีก
กับรวมๆกับเครื่องล้านกับไอ้เครื่องล้านแน่นอน
เก็บสเต็มเซลล์ค่ะ
อ้วน
เหยียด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  เหยียดแขนเร็ว เหยียดเร็ว
นะออกกำลังกาย
เหยียดแขนเร็วเหยียดแขนเร็ว มอยขี่เนาะเพิ่นเบิ่งเพิ่นฟังเพิ่น หูนิดหน่อยนี่
เลี้ยงง่ายมากใช่ค่ะ
นี่ดูเล็บดิมันยาวแล้วบอก ยาวเร็วนี่เล็บยาวอะไรเดี๋ยวตัดเล็บให้นะ
โลตัดเลยไปนาสิอันจักกะจี้
เดี๋ยวให้ตัดเล็บให้อีก
ตัดแล้วก็หัว
เฮ้ยปล่อยมือดิปล่อยมือดิปล่อยมือ
เพื่อนเพื่อนจับมือ
ปล่อยมือ ปล่อยมือดิ ไปเลย
อืม
เอ้ากับมือนั่นเด้อาจารย์เบ
ปล่อยมือครับ วาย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 
ใส่แขนนั่นเอาทองใส่แขนให้เพิ่นใส่ให้แล้วแล้วเอามือลูบแขนเพิ่นนั่นน่ะ
วายจับมือแล้ว ปล่อยมือครับปล่อยมือครับอู
แล้วมองหน้าเพิ่นน่ะมองหน้าก็สิถ้าเว้าเป็นก็สิว่าขอบคุณน่ะนะ
้ ไอ้กำกับปั้นนี่ ตัวไหนไหน
ขอบคุณครับอะนะ
จับมือจับมือจับมือดีนี่
เพื่อน เพื่อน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 
เป็นหาเรื่องลุงท็อปเนาะ
โอ้ย
เอาถุงมือออกก่อนนะ ลิ้นก่อน นี่เลย
มาเฮ็ดปากจุ๋ย
คุณหมอฉีดยาใส่ในมือให้ใช่ไหมตรวจเลือดเนาะ
เดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็ยิ้มมาเนี่ย
จับมือแล้ว
เพื่อนจับมือจับมือพอก็เป็นเนาะ
แฝดคุณพ่อเหรอคะ
โอ้ เพื่อน
แฝดคุณพ่อเหรอครับ
เพื่อน
เบิ่งลายมือดิ คือกันไหม
รู้จักเขาจับขวดนมกินเป็นแล้ว
คือกันเลยว่ะ
น้องโตมานั่งไลฟ์ขายของเหมือนแม่ไหม
ไว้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 
หืม
อุ้ยจับมืออุ้ยจับมือ จับแรงด้วย
เพื่อน
หืม
ทำอะไรจะทำอะไรเนี่ย
เพื่อน
ศูนย์ละ
เพื่อน
ศูนย์ละ
ซูนบ่ซูนเหรอ
เพื่อน
ศูนย์ละ
จับมือแรงแรง
ไอ้ยา
จับมือพอ
ซูนเหรอ
อ้อนกันแก้ว
ซูนเหรอ อู้ว้าวว้าวว้าว
อืมอืม
เพื่อน
ตรวจลูกตรวจเลย ดูดิดูทำหน้าดิเห็นไหมทุกคน
ไม่เห็น
ทำได้ดิเห็นเหรอ
มาเฮ็ดปากสั้นน่ะ
ได้น่ะเฮ็ดปากจู
ปักจูอ่ะ ปักจูปล่อยมือ ปล่อยมือ
บ่ยอมปล่อยว่ะเอ้า
ปล่อยมือ
บ่ยอมปล่อยว่ะ
ฮัลโหล
อ้าปากจอ
จับมือพ่อบ่ปล่อยเลยว่ะ
เฮ้ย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 
เอ้ยยิ้มยิ้มยิ้ม
เฮ้ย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 ไหวมือไหมจะไปยามไหน
อืมนั่นน่ะนั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเด็กน้อย8 มื้อหูจักจับเป็นแล้วบัดนี้
เอาดึงอ่ะ
หวี
อาจารย์จะจริงจริง
นั่น
อุ้มบ่อยๆระวังน้องติดมือนะคะ
ไม่เป็นไรครับให้ติด
โอ้ ย
พี่เข้ามาเห็นตอนอุ้มเลยไง
ให้ติดให้ติดเลย
แงวแงว
เนาะ
น้องคีดเหรอ
แล้วเฮ็ดหน้าจั่งซี้น่ะมาขี้
อืม
หิวนมเหรอ กินไปเยอะไหม
กิน 3ออน
เยอะดี3 ออน
3 ออนรู้
ได้ให้นมเสริมตะเกีย
ต้องได้เพิ่มให้วันละ3ออนแล้วแหละต่อมื้อเนาะ
เทให้3 ออนนะ
ให้กิน 2ออนแล้วเนาะให้ 3ออนเนาะ
สิฟ้าวเนาะ
อืม
ไปเตะบอลเนาะ
ทำ mini heart หน่อย ที่เคยทำน่ะ
เอาเหลียวมือเจ้าของ
ทำ mini heart เป็น นะ
mini heart เป็นยังไงเอายก
ทำนี้2นิ้วเนี่ย
เอาเฮ็ดมือเฮ็ดมือ
ยุดีเมื่อคืนนี่เคยทำ mini heart นะครับ2 นิ้ว
เอาทำยังไงอุ๊ย
ทำหน่อย mini heart หน่อยครับ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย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 
อุ๊ยอุ๊ยเอา มีจับมือหอดกล้องเด้อบัดนี้
ทำเป็นไหมทำเป็นไหม เด็กชายหรือเด็กหญิงเขาถามว่าหน้าหวานเกินไป
เด็กชายค่ะ
หน้าหวาน พ่อกับแม่ก็หน้าหวานไง
หน้าหวานเกินไป นะลูกนะ
เป็นบ่าวแล้วเขาว่า
โอ
อืม้
ย
สิไป
ไม่อุ่นๆแล้วก็นอนนะโอเคไหม อีก2 ชั่วโมงแล้วตื่นมากินนม โอเค โอเคครับ
โอเคครับ
บ๊ายบายก่อนลูก ลูกบ๊ายบายเลยเนี่ยบ๊ายบายเลย บ๊ายบาย บ๊ายบายเป็นด้วย